ช้อปปี้บัตร ช้อปปี้บัตร
อันนี้คือจบเรื่องของ matrix นะครับ matrix หมายความว่าเราจะต้องทราบว่าไอ้พวก พี ดี เอ็น ดี ไอ ดี พวกนี้ตรวจสอบยังไงนะครับ แล้วถ้าบอกว่า A เป็น positive definite เนี่ย มันหมายถึงอะไรบ้างนะ ในส่วนของการหา det อะไรก็คือประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราก็จะพูดถึงเรื่องของ เงื่อนไขจำเป็น อันดับที่หนึ่ง นะครับ ผมจะสอนในลักษณะที่เทียบกับไปหาก่อน midterm นะ เราจะได้มันหมายความว่าถ้าเราจำสูตรกรณีหนึ่งตัวแปรได้เนี่ย เราจะขยับปรับเข้ามาเป็นสองตัวแปรได้โดยอัตโนมัตินะครับ จะได้ไม่ต้องจำเยอะนะครับ โอเคนะ ขอเขียน เงื่อนไขจำเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ Necessary First Order Condition นะครับ ตัวย่อก็คือ เอ็น เอฟ โอ ซี ทวนของเก่าก่อน อันนี้เอาหนึ่งตัวแปรก่อนนะ ถ้าเป็นหนึ่งตัวแปรเนี่ย นะครับ หนึ่งตัวแปรพวกเราเคยจำว่ายังไง มันจะมีสองกรณี คือกรณี local max กับ local min นะครับ ถ้า x star เนี่ยครับ เป็น local min เอา local max ก่อนแล้วกัน ถ้าเป็น local max นะครับ ถ้าเป็น local max ผลที่ตามมาก็คือว่า f prime ที่จุดนี้จะมีค่าเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ใช่ไหมนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ กรณีที่เป็น local min f prime x star ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ มันหมายความว่าถ้าเขียนนี่คือประโยคถ้าแล้ว ประโยคถ้าแล้วหมายความว่าถ้าเราทราบว่าจุดนี้เป็นจุด local max คือเรารู้แล้วว่าเนี่ยจุดนี้เป็นจุด local max สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเหตุการณ์นี้จะต้องเกิดขึ้นที่จุด local max ก็คือความชันที่จุดนี้ต้องเป็นศูนย์นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราทราบว่าจุดนี้เป็นจุด local min สิ่งที่ตามมาก็คือความชันที่จุดนี้มันก็เป็นศูนย์เหมือนกัน นะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าบทกลับมันจะจริงนะ มันไม่สามารถสรุปกลับไปได้ว่าถ้าจุดจุดใดจุดหนึ่งมีความชันเป็นศูนย์แล้ว มันจะเป็น local max สรุปไม่ได้นะครับโอเคนะ ประโยคถ้าแล้วเป็นจริงเฉพาะขานี้เท่านั้น ขาไปนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้คือหนึ่งตัวแปร ถ้าจะวาดรูป local max ใช่ไหม มันก็จะเป็นลักษณะนี้
คุณบูลลี่
นี่นะครับ
คุณบูลลี่อะไร
จุดนี้คือจุดที่ความชันเป็นศูนย์
อะไรบูลลี่นาง
จุดนี้คือจุดที่ความชันเป็นศูนย์เหมือนกัน
ไม่พูดเลย
คือจุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดของความชันเป็นศูนย์หมดนะครับ ต่อไปนะ ผมจะเขียนเป็นสองตัวแปรนะ จะใช้สีแดงเขียนเคสสองตัวแปรนะครับ สองตัวแปรการระบุจุดเนี่ยครับ มันก็จะเป็นจุดบนโดเมน ซึ่งถ้าสองตัวแปรมันก็ต้องเป็นคู่อันดับ x star y star ถ้า x star y star เป็นจุด local max ผลนะครับ
อะไรเนี่ยที่
เราว่าผลจะคืออะไร ปีนี้ผมไม่ได้สอนพิสูจน์ ดังนั้นผมก็ขอให้ทุกคนจำผลไปเลย จำไม่ยาก ลองดู ถ้าเป็นหนึ่งตัวแปรมันเป็น f prime ถ้าสองตัวแปรอะไรในสองตัวแปรที่มันสื่อถึงการดิฟหนึ่งครั้ง บทที่แล้ว อยู่บทที่แล้ว
พอเชื่อ
partial มันมี มันมีเวกเตอร์อะไรที่
เชื่อ
gradient vector ใช่ไหมครับ gradient vector นะครับ พอขยับมาเป็นสองตัวแปรนะครับ f prime มันจะสื่อถึงเวกเตอร์ มันจะคือเวกเตอร์ตัวหนึ่งคือ gradient vector ที่จุด star นั่นนะครับ มันจะมีค่าเป็น
สอง
เวกเตอร์ศูนย์นะครับ เป็นเวกเตอร์ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้คือเวกเตอร์นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเลขนะครับ ศูนย์คือเวกเตอร์ เช่นเดียวกันครับ เคส local min ก็เหมือนกัน
ไม่ได้ออกออกออกที่แล้ว
ถ้าจำหนึ่งตัวแปรได้ ทุกคนก็จะต้องเขียนสองตัวแปรได้ มันคล้ายๆกันอยู่ เดิมมันเคยเป็น f prime พอเป็นสองตัวแปรมันก็สื่อถึง gradient vector ครับ จุดก็จะเป็นคู่อันดับสองตัว ถ้าหนึ่งตัวแปรนะ จุดที่ทำให้ f prime เป็นศูนย์เราเรียกว่าจุดวิกฤตใช่ไหมนะครับ คู่อันดับ x star y star ที่ทำให้ gradient เป็นศูนย์เราก็เรียกว่าจุดวิกฤตเหมือนกันนะครับ จุดวิกฤตคือจุดที่ทำให้ gradient เป็นศูนย์นะครับ
ศูนย์พามไม่ถึง โอเค ใช่ไหม
จำได้ไหมสี่บรรทัดที่อยู่บนจอ ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะอันสองอันแรกก็เคยเรียนมาแล้วใช่ปะสีแดงสองอันนั้นก็คือขยายขึ้นมาจาก f prime เป็น gradient ที่ผมเคยพูดไว้คราวที่แล้วว่า gradient มันมันสื่อถึงการ diff หนึ่งครั้งถูกไหมนั่นแหละ มันก็มาใช้ตรงนี้ก็ได้ f prime ก็กลายเป็น gradient นะครับ มันสื่อๆกันอยู่นะครับ จุดวิกฤตก็คือจุดที่ทำให้ gradient เป็นศูนย์ซึ่งถูกคู่อันดับ x star y star ที่ทำให้ gradient เป็นศูนย์จุดนั้นก็คือจุดวิกฤตนะครับ ทุกคนครับฟังผมตรงนี้นิดหนึ่ง ถ้าเป็นเรื่องสองตัวแปร จุดวิกฤต จุดวิกฤตนะ คือจุด local max ใช่ไหม จุดวิกฤตคือจุด local max ใช่ไหม ก่อนอื่นต้องมาแกะนิยามคำว่าจุดวิกฤตก่อน จุดวิกฤตคือจุดที่อะไรเป็นศูนย์ gradient เป็นศูนย์ใช่ไหม gradient เป็นศูนย์เนี่ย มันเป็น local max ก็ได้ เป็น local min ก็ได้ใช่ปะไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็ได้ โอเคไหมก็เหมือนกับเคสหนึ่งตัวแปรแหละครับนะจุดวิกฤตอาจจะ max min หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็ได้ ดังนั้นเราไม่สามารถพูดได้ว่าจุดใดจุดหนึ่งที่ gradient เป็นศูนย์แล้ว มันจะเป็น max เสมอไปไม่ใช่ เป็น min เสมอไปก็ไม่ใช่นะครับ ลองดูลองดูรูปนิดหนึ่งนะ ในหน้าที่หกเนี่ยครับ บนจอนี้คือความเป็นไปได้นะครับ เราจะเห็นว่ารูปแรกเนี่ยครับ จุดยอดบนสุดเลยเห็นไหมจุดนั้นคือจุดที่ gradient เป็นศูนย์แต่เคสนี้ก็เป็น local max นะครับ ลองดูรูปที่สองเนี่ย จุดต่ำสุดเห็นไหมจุดต่ำสุดอันนี้ จุดต่ำสุดอันนี้ก็คือจุดที่มี gradient เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ แต่มันก็ลงเป็นเคส local min แหละครับ ส่วนจุดที่สามเนี่ยทุกคนลองดู อันนี้เขาเรียกว่าจุดอานม้า หรือ saddle point นะครับ มองออกไหมรูปร่างมันคล้ายๆอานม้าอยู่ รูปร่างมัน
จริง
ทันไหม คือจุดที่สามอันเนี้ยสามอันสามรูปเนี้ย จุดสูงสุด จุดต่ำสุด จุดตรงเนี้ย ก็คือจุดที่ gradient เป็นศูนย์หมดเลยนะครับ ดังนั้นมันไม่ได้หมายความว่าจุดที่ gradient เป็นศูนย์มันจะต้องเป็น max เสมอไปไม่ใช่ มันอาจจะเป็น min หรืออาจจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ทุกคนงงกับไอ้จุดอานมานี่ไหมเข้าใจปะคือถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงเนี้ย เราจะพบว่าข้างหน้าเรามันจะสูงขึ้นไป ข้างหลังเรามันจะสูงขึ้นไป เนาะ แต่ทางนึกถึงเราขี่ม้าก็ได้นะครับ แล้วเรานั่งอยู่บนตรงเนี้ยครับ เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นหัวม้าอยู่ตรงนี้นะ อันนี้หางม้าอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเรานั่งตรงนี้หันหน้ามาทางนี้ เราจะพบว่าข้างหน้ามันก็จะสูงขึ้น ข้างหลังมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหม แต่ทางข้างขวากับข้างซ้ายมันจะเป็นไง ต่ำลง ลักษณะนี้คือจุดอานม้าครับ จุดตรงนี้ก็คือจุดที่ gradient เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ สามเคสเนี่ย สามรูปเนี้ย คือจุดที่ gradient เป็นศูนย์หมดเลย เป็นจุดวิกฤตหมดเลยนะครับ แต่บางจุดก็เป็น max บางเคสก็เป็น min บางเคสก็ไม่ใช่ทั้ง max และ min นะครับ
ที่หกวันนี้ที่เท่าไหร่ ที่ห้าซื้อที่ไหนอ่ะ
ทุกคนตอบคำถามข้อสองผมหน่อยดิ ถูกหรือผิด
ต้องใส่รองเท้าด้วยปะ
ตัวอย่างที่สองบนจอถูกหรือผิด ผิดใช่ไหม ผิดเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดสูงสุด ถูกไหมนะครับ จุดวิกฤตไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดสูงสุด อาจจะสูงสุดก็ได้ ต่ำสุดก็ได้นะครับ โอเคนะ จุดวิกฤตไม่จำเป็นต้องเป็นจุดสูงสุด หรือไม่จำเป็นจะต้องเป็นจุดต่ำสุดเสมอ อาจจะสูงหรืออาจจะต่ำอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลยก็ได้นะครับ
เขา
กลับมาที่หน้านี้นะครับ ก็จะขยายคำคำนี้นิดหนึ่ง ไอ้ที่เราบอกว่า gradient เป็นศูนย์น่ะนะครับ ไอ้คำว่า gradient vector เป็นศูนย์เนี่ยมันหมายถึงอะไรได้บ้างนะครับ คำว่า gradient vector เป็น vector ศูนย์เนี่ยครับ ถ้าเราจะขยายมันออกมา มันก็จะหมายความว่า partial derivative f เทียบกับ x ที่ x star y star หรือที่ตำแหน่งจุดวิกฤตนะครับ มีค่าเป็นศูนย์ และ partial derivative f เทียบกับ y ที่จุด x star y star เป็นศูนย์เช่นกัน อันนี้คือขยายคำว่า gradient vector เป็นศูนย์ออกมาเป็นสองเงื่อนไขย่อยๆ อันนี้นะครับ diff เทียบกับ x diff เทียบกับ y เพราะ gradient มันก็คืออะไรอ่ะ gradient มันก็คือ vector ของ fx กับ fy ใช่ไหมนะครับ เพราะว่า gradient vector เนี่ยครับ gradient vector ตัวนี้มันก็คือ vector ของ fx ที่ x star y star fy ที่ x star y star นะครับ มันหมายความอย่างนี้นะครับ การที่บอกว่า gradient เป็นศูนย์เวลาเขียนแจกออกมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นสรุปว่าจุดวิกฤตนะครับ ก็คือจุดที่ partial diff เทียบกับ x เท่ากับศูนย์และ partial diff เทียบกับ y เท่ากับศูนย์
มัน
ครับ
เบี้ยว
เป็นสองเงื่อนไขย่อยๆที่จะเป็นจริงที่จุดวิกฤต
ใช่ตอนเขียนพอมองตรงปลายปากการู้สึกมันแบบ
นะครับ
มันมันไม่เบี้ยว
ทบทวนนะ ถามตอบนะ ถ้าฟังคำถามดีๆ ถ้าโจทย์แล้วลองฟังคำถามดีๆ ถ้า x star y star เป็นจุดสูงสุด เป็น local max นะครับ แล้ว partial f เทียบกับ x เท่ากับศูนย์จริงไหม
อืมอืม
จริงไหม จริงครับ ถ้า x star y star เป็นจุดวิกฤตแล้ว fy เท่ากับศูนย์จริงไหม
จริง
partial diff f เทียบกับ y แล้วเป็นศูนย์จริงไหม
อืม
จริงนะครับ ถ้า x star y star เป็นจุดอานม้าแล้ว partial f เทียบกับ x เท่ากับศูนย์ partial f เทียบกับ y เท่ากับศูนย์จริงไหม จริงนะครับ ถ้า x star y star เป็นจุด local max แล้วสองเงื่อนไขนี้ก็เป็นจริงใช่ไหม ถ้า x star y star เป็นจุด local min สองเงื่อนไขนี้ก็เป็นจริงใช่ไหมครับ นะครับ เหลือเวลาอีกสี่นาทีลองดูโจทย์ข้อหนึ่ง โจทย์ตัวอย่างที่สามครับ
ว่ารู้ว่ายาก
ไหน
ตัวอย่างของ
อายุสำหรับ
ตัวอย่างที่สามให้ฝึกหาจุดวิกฤตครับ ลองทำข้อสี่ ข้อสี่มีประเด็นอยู่
อืม
ทำข้อสี่ f x y เท่ากับ x กำลังสามลบ x กำลังสอง y กำลังสองจุดสองใครที่ยังไม่คล่อง partial diff ก็ไปฝึกนะครับ มันก็จะตามหลอกหลอนเราไปจนจบคอร์สนี้แหละ ข้อสี่
ตอนไหน
นะครับ จุดวิกฤตคืออะไรจำนิยามจุดวิกฤตได้ไหม เมื่อกี้เพิ่งพูดไปจุดวิกฤตคือจุดที่ gradient เป็นศูนย์ใช่ไหมครับถ้าขยายออกไปก็คือจุดที่ fx เป็นศูนย์แล้วก็จุดที่ fy เป็นศูนย์ถูกไหม ครับ นั่นก็คือว่าถ้านะครับ x star y star เป็นจุดวิกฤตแล้วเนี่ยนะครับ แล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ fx ที่จุด x star y star เนี่ย fx ได้อะไร fx ก็ได้ สาม x กำลังสองลบ สอง x เท่ากับศูนย์ และ fy ที่จุดวิกฤตนี้
สองวาย
fy ได้อะไรได้ สอง y เท่ากับศูนย์ สองสมการนี้มาจากไหน มาจากนิยามของคำว่าจุดวิกฤตครับจุดวิกฤตคือจุดที่ fx เป็นศูนย์ fy เป็นศูนย์ แล้วข้อนี้ให้รูปฟังก์ชันมาเราก็ fx มัน diff ได้เท่านี้ไงก็จับเท่ากับศูนย์ตามนิยามของจุดวิกฤต fy มันได้เท่านี้ครับลบ สอง y ก็จับเท่ากับศูนย์ตามนิยามของจุดวิกฤตนะครับ ซึ่งถ้าแก้สองสมการนี้เราก็จะหาจุดวิกฤตได้ เน้นว่ามันคือที่จุดสตาร์นะครับ เราก็แก้สมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนะ จากสมการที่หนึ่งนะครับเราก็จะได้ว่า แยก ดึงตัวร่วมออกมานะครับ เราก็จะได้ x star ออกมาเท่ากับศูนย์
สองส่วน
กับสองส่วนสาม ส่วนจากสมการที่สองเราจะได้ y star ออกมาเท่ากับศูนย์ ที่ต้องรีบขนาดนี้ก็ไม่ใช่หรอกเราจะสอนไม่ทันกันแล้วนะครับ นี่เพิ่งเริ่มบทที่สอง จริงๆวันนี้มันควรจะไปครึ่งบทแล้วด้วยซ้ำ อันนี้ครั้งที่สามแล้ว ต่อนะครับตอนนี้เราได้อย่างเงี้ยคำตอบเราได้มาแล้วก็ x star เป็นศูนย์กับสองส่วนสาม y star เท่ากับศูนย์ มองออกไหมว่ามันมีจุดวิกฤตกี่จุด
สอง
ถ้าคำตอบออกมาแบบนี้เราตีความได้ไหมว่ามีจุดวิกฤตอยู่กี่จุด
สอง
สองจุดนะครับ ก็คือจุดอะไรบ้างศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอัน
สองส่วนสาม
คู่อันดับศูนย์ ศูนย์ หนึ่งอันแล้วก็คู่อันดับสองส่วนสาม ศูนย์หนึ่งอันนะครับ ดังนั้นจุดวิกฤตก็คือ ศูนย์ ศูนย์ และ สองส่วนสาม กับศูนย์นะครับ ตอนนี้มีจุดวิกฤตสองข้อ สอง สองจุดนะครับ มันก็มีอีกสามข้อย่อยก็ลองไปฝึกดูนะ หาจุดวิกฤต หลักก็คือจุดวิกฤตคือจุดที่ fx เท่ากับศูนย์นะ fy เท่ากับศูนย์ แก้สมการออกมา เราก็จะได้จุดวิกฤตออกมา โอเคนะครับ ใครจดเสร็จแล้วก็วันนี้เอาไว้เท่านี้
คิดค่ะ